สวัสดีค่ะพี่เบิ้ม
เอาคุณโบเป็นไงบ้างวันนี้
อ่ะ
แฟนมาให้กำลังใจ
แฟนคลับใช่ค่ะแฟนคลับมาให้กำลังใจ
แฟนเราอะค่ะที่ชื่ออเล็กธีรเดชอะค่ะเมื่อกี้
ไปจริงด้วยค่ะไปตัวจริงด้วยค่ะ
อ๋อใช่ค่ะอยู่ตรงนู้น
เขาเอาอะไรมาให้
เออ
ยังไม่มี
เอาเขาไม่ได้ดอกไม้ดอกเมยอะไรมาให้หรอ
อ๋อเขาไม่ดอกอุ้ยต้องทำมันไม่รู้หรือเปล่านะ
อ๋อเซอร์ไพรส์
ลบลบลบ
<laughs> อะไรเป็นไร
ลบลบเอาเดี๋ยวเขาไม่เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ไม่เนียน
อ๋ออ๋อ อ๋อเขายังไม่ได้ให้ใช่ไหมแต่เจอกันแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมเห็นแล้ว
ยัง เจอกันแล้วค่ะ
เออ
แต่เจอตอนที่ดอกไม้ยังไม่มาส่งเอ้ยรู้ไม่รู้ไม่รู้
อ่า อ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้แต่เราได้หมดเลยอะ
เอออ่ะจริงๆก็คือมาให้แสดงความยินดีเป็นไงคะมีกำลังใจขึ้นไหมคะกับนักแสดง
มีกำลังใจมากๆค่ะวันนี้ไม่ได้มาแค่ คุณแฟนสุดที่รักแต่ว่า
อืม
เอ้ยแซว มาทั้งทีมงานกองคุณพี่เจ้าขาค่ะ
เออ
แล้วปัญหาไม่จบก็มากันหมด ทีมเพื่อนจากทางช่อง7ก็มา
อ๋อ
แล้วก็ผู้บริหารทางช่องคือมาทุกอย่างเลยแบบโอ้โห
คือรวมการเฉพาะกิจอะวันเนี้ย
จริงเป็นวันที่รวมตัวกันอย่างไม่ได้นัดหมาย
อ่ามาคาบูชาไปเลย
เหมือนงานแฟนมีตไปในตัวหรือเปล่าคะ
เออ
ก็จริงๆวันพรุ่งวันที่1มีงานแฟนมีตอีกทีหนึ่งค่ะที่แบบกับแฟนคลับด้วย
หนึ่งที่จะถึงนี้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เป็นงานเป็นจัดเป็นอะไรยังไงคะโบเป็น meeting เฉยๆหรือไง
ก็เดี๋ยวจะมีดูภาพยนตร์พร้อมกันแล้วก็มี
อ่า
lucky draw ให้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะเป็นกำไลของอนง
อ๋อ
ใช่สั่งทำมาให้ทุกคนเลย
ดูเรื่องอะไรคะวันนั้น
ดูเรื่องแฟนฉันค่ะ
เออ <laughs> ดูอนงสิเออก็คือเหมาลง
เป็นงานประจำปีเป็นงานประจำปีที่เราตั้งใจจัดอยู่แล้วหรือว่าเป็นเฉพาะกิจ
เฉพาะกิจค่ะเดี๋ยวจะมีจริงจังอีกทีนึงเป็นการดูในโรงภาพยนตร์ด้วยค่ะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีกี่คนก็คืออบอุ่นธรรมดาธรรมดาเล็กๆพอ
อ๋อ อ่าแล้วอเล็กเขามีแบบเกริ่นๆกับเราไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเหมาลงสักรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ยังไม่ได้ยินคำนี้นะคะ
<laughs> อยากได้ยินไหม
ก็ได้ยินไหมนะทางนู้นได้ยินไหมนะ ไม่คาดหวังไม่คาดหวังแค่เขามาดูแล้วก็บอกต่อก็โอเคแล้ว
เออ เออแต่งานนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่โบได้งานจากการสัมภาษณ์
จริงเหรอ
ก็เมื่อกี้พี่เอสเขาบอกไงว่าเห็นเราจากคลิปสัมภาษณ์
อ๋อใช่ ใช่ใช่ใช่คือเขาบอกว่าเห็นว่าเราพูดไปเรื่อย
เออ เออ
แล้วโบก็ไม่ได้คิดว่า อนงมันพูดไปเรื่อยเหรอวะ
อืม
เออ
อ๋อแต่ก็อนงจริงๆก็มีการพูดไปเรื่อยบ้างแบบ
เออ
โต ทำอะไรอยู่นะอะไรเงี้ยเป็นแบบ
เออ
ติดตกน้ำลายอะไรเงี้ย
เออแล้วคิดอืม
มันจะทำให้การสัมภาษณ์ในครั้งต่อไปคุณจะต้องแบบว่าหาอะไรใหม่ๆมาแบบว่าโบบะหรือเปล่า
อืม
เอาจริงๆทุกวันนี้ไม่เคยหาเลย
อืม
เออ
พวกเธอหาอะไรให้ฉันพูดก็ไม่รู้
เป็นตัวเอง แต่ว่า
สับโอ้โห
ได้งานใหญ่ๆหลายครั้งแล้วนะเคยคิดไหมว่าจะ
เออ
ใช่
ตอบแทนอะไรพวกพี่บ้าง
พวกพี่อยากได้อะไรอ่ะ
เออ เออ
อยากเป็น bow_maylada ดึกวันได้ปะล่ะ
ได้ไหมล่ะ
เราจะเดินเหมือนเดิมไหมล่ะ
<laughs>
ถ้าพี่เอาร่างหนูไปหนูจะเดินยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออ
ก็ไม่รู้อาจจะพาไปเดินที่ไกลๆหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวร่างมันยม
ใช่เดี๋ยวแบบโทรมสิวขึ้นอะไรอย่างงี้เปล่า
อ่า อ่าอ่า เออเออ
มาเซอร์ไพรส์ไหมทุกครั้งเวลาเราได้งานจากการสัมภาษณ์
จริงๆอ่ะดีใจค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นจากพวกพี่ถ้าพวกพี่ไม่คอยสนับสนุนแล้วก็ไม่คอยหัวเราะกับหนู
ฮะ เออ
หนูก็
ทำไม
อ่ะ
ฮึบ
อาจจะสู้มะ
ไม่มีงานยังทุก วันนี้
เออ
จริงๆจริงๆโบหนักใจไหมเพราะเวลาสัมภาษณ์แล้วมันจะเป็นมีม
แฟนๆก็ค่อนข้าง
อ่า
เออ
หนูว่าไม่หนักใจแต่ว่า หนูว่าเป็นห่วงพวกพี่ที่ต้องคอยมารับมือกับหนูทุกวัน
ว่า เออ
แล้วก็ต้องมารอว่าจะห้ามดีไหมแต่สุดท้ายไม่มีใครห้ามเลย
เออ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ไปด้วยกัน
พากันไป
เออ
อ่าแต่จริงๆพี่เล็กมีห้ามบ้างไหมเวลาเราไปเรื่อยอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยค่ะพากันไป
ทำไม
ตลอดเวลาพาไปนู่น
เออ
ไม่มีใครหยุด
ซึ่งในชีวิตประจำวันเธอก็เป็นแบบนี้หรือเปล่า
เออ
จริงๆโบเป็นคนเรียบร้อย
อืม
ไม่น่าพูดเอง
พี่ไม่เชื่อเหรอคะ
ไม่มีใครเชื่อค่ะ
โอ๊ย
สะเทือนใจ
ฟังสะเทือน
เมลดาเธอกลัวมันจะขัดกับลุคนางเอกของเธอไหมเวลาเธอโบ๊ะบะใดๆอย่างเงี้ย
เออ
ทันเหรอคะ หนูว่ามันไม่ทันแล้วมันมาไกลเกินกว่าจะรั้งเอาไว้แล้วค่ะพี่
อืม
กลัวว่าหลังๆมันจะกลายเป็น character ตลกไปเลยไหมเราจะติดสวยไม่ได้แล้วนะโบ
จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ตลกตลอดเวลา
เออ
เห็นไหมพอเราซีเรียสทุกคนจริงจังมาก
เออตั้งใจฟังไงตั้งใจฟังเขาตั้งใจฟัง
อย่างนี้เลย เราก็อยากจะซีเรียสแต่ชีวิตมันเครียดเกินไปก็เลยเป็นตลกดีกว่า
อืม หรือว่าขายสวยมันไม่เหนื่อยพอต้องขายของด้วย
เออ
จริงๆเราไม่ได้อยากตลก หนูไม่ได้อยากเป็นคนตลก
อืม
แต่
แต่ตลกมันติดแล้วเหรอ
แค่ตลกมันดูเป็นมันมาใกล้เราเองอะไรเงี้ยมัน
เออ เออ
เนาะ
อืม
หนูอยากเป็นนางเอกสวยๆแต่
มันก็ได้แค่อยากอะเนาะ
ใช่มันมาคู่กันแล้วอ่ะเราก็เลยต้องทำออกมาให้ดีที่สุดอ่ะ
อืม เออ
หรือมันเบื่อแล้วเพราะสวยมาตลอดชีวิตแล้วอยากตลกบ้าง
ใช่ใช่ใช่แต่ความสวยก็เยอะอยู่
อืม
ก็เลยแบบเอาตลกมากบหน่อยก็แล้วกัน
เออ เอ
อ่ะจริงๆพี่
อ
เคยคิดไหมว่าความสุขเคย
เล็กก็ชอบพี่เล็กก็ชอบแบบสวยหรือชอบแบบตลก
เออ
ง่ายๆเลย
ค่ะ
เขาชอบฉัน
ชอบทุกอย่างที่เป็นเรา ถ้าเขาชอบเธอแล้วทำไมทุกวันนี้เธอต้องยังต้องหึงเขาอยู่
เออ
มันเป็น
คอนเทนต์เหรอ
คอนเทนต์เราไม่ใช่คนขี้หึง
ก่อนหน้านี้หึงอาหารแล้วล่าสุดเราไปหึงอะไรเขาถึงเราต้องฟาดเฟิร์นลงไม้ลงมือ
ถึงอาหารอีก
เรียกเขามาสัมภาษณ์ไหม
เขาลงมาไหม
จริงๆ
ได้
ล่ะ
แล้วอ่ะ
ไหมล่ะ อ่ะ
คำตอบคำถามเนี้ยควรจะให้เขาตอบว่า
เกิดอะไรขึ้น
ทำไม ถึงต้องโดนเขาตบถึงโดนเราตบ
เออ
เขาต้องเป็นคนตอบ
เพราะว่า
เพราะเขาเป็นคนคิดคอนเทนต์
อะอะไรเป็นคอนเทนต์เหรอ
คอนเทนต์
เอาเหรอไม่ได้ตบจริงเหรอ
อ๋อแต่ตบจริง
ไม่ใช่แต่มันไม่ได้เกิดเหตุการณ์จริงไม่ใช่เหตุการณ์จริง
ไม่เขาไม่ได้แบบอะไรนะแต่คือทุกครั้งที่เขาจะ กินข้าวเนี่ย
เออ
เขาต้องชมอาหารก่อน
อ่า
สวยจังเราก็แบบสวยจัง มองหน้าเรา
เออ
ว่าเราจะมี react อะไรไหมเขาก็รอคอย
เขาอยากให้เราหึงแสดงความหึงใดๆหรือเปล่าคุณโบ
อ๋อมาส่ง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าจังหวะเหมือนเราเป็นคนน่ารักมากๆเขาก็เลยอยากให้เราหัวเราะ
เออ
คือเราก็เลยแสดงให้เขาดู
หลายเปี้ยไหมหลายเทคไหมกว่าจะได้เสียงดังขนาดนั้น
เป็นสอง take ค่ะ take แรกอ่ะเขาบอกว่าตีเบาๆอ่ะอ๋อเขาบอกให้ตีมันแบบตีหัวเลยแบบตบหัวแล้วก็แบบเหมือนเจิกอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อืม อ่า
โบก็แบบตบไปแต่เขาบอกว่าเบาเพราะเราแค่แบบอย่างเงี้ยสะกิดเขาบอก
ปึ้งอืม
พี่อยากได้แบบเสียงดังแป๊ะเลยอยากให้แบบเข้ากล้องเลยบอกพี่เอาจริงเหรอ
อ๋อ เออ คือใจเราก็ไม่อยากทำอ่ะแฟนเราไม่อยากให้เขาเจ็บ
มือเราเจ็บมือหน้าเขาเจ็บ
หน้า
ไม่อยากทำเรา
เออ
พลิกแหวนแล้ว
เออ
เอาตรงที่มีหัว
รู้ใช่เรา ไม่เราก็รู้สึกแหละว่าเขาเป็นพี่
เออเออเออ
เราอะไรเงี้ย เราก็แบบอ่ะเขาก็สั่งเรามาเราก็เลยต้องทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยเราก็เกรงใจ
ต้องทำ วันนั้นได้ข่าวว่าหลังจากถ่ายคลิปนั้นไปคือโบหันไปร้องไห้เลยเพราะว่ารับไม่ได้กับการที่แบบแฟนเราเจ็บอ่ะ
อืม
ใช่ใช่แบบหันไปร้องไห้แบบ อย่างเงี้ย
แป๊บนึง
เออ
แล้วเขาช่วยซับน้ำตาไหมคะพอหันไปร้องไห้
เขาก็
เอาอีกต้นเชื่ออีก
เขาว่ามันไม่เริ่มไปไกลแล้ว
ต้นเชื่ออีกต้นเชื่ออีก
เรื่องเราเริ่มไปแต่งงานแล้ว
เออโบเสร็จแล้วไม่เสร็จแล้วไปไหนต่อป่ะ
อ่ะ
วันนี้อะค่ะ
เออฝากแกะเทปหน่อยพี่เหนื่อยมากเลยเนี่ย
เออ เออ
พี่หาพอยต์ข่าวไม่เจอแล้วเนี่ย
ประเด็นอะไรวะวันนี้
เธอ จังหวะที่ง้างมือนี่ใส่สุดแรงใส่
เออกลับว่า
เอออ่ะยังไม่
สุดแรงมือ
จะเอาให้ได้
จบอ่ะ
พี่หาพอยต์ข่าวไม่เจอ
เออ
เออเอาเอา
แล้วเนี่ยโบสรุปเลยนะ
เยอะ
จะเอาให้ได้จะตบให้ได้
ไม่แรงแต่พี่เล็กบอกว่า
ไม่แรง
หัวผู้ชายอ่ะมันจะมีจังหวะหนึ่งที่แบบ
เออ
ถ้าตบตรงเนี้ยมันจะดังบล็อก
บล็อกเออ
เขาบอกว่าถ้าเราตบตรงเนี้ยตรงเนี้ยตบแล้วดังบล็อกเลยแล้วก็มีตรงเนี้ยถ้าอย่างเงี้ย
อ่า ปึ๊ก
บล็อกอย่างเงี้ยบล็อกโบก็เลยอ๋อตรงนี้อ๋อโอเคมันก็เลย
เออ
บล็อกตามภาพที่
เออก็เลยได้เป็นอันไป
ใช่แต่คนก็แบบมาเขาก็แบบพี่ที่แม่สั่งบอกมีดราม่าแบบคนไม่พอใจที่
อ๋
คนหนึ่ง
แบบเราอะไรเงี้ย
อ
หนึ่งคน
เออ
ว่าแบบเหมือนไม่รู้กาลเทศะอะไรเงี้ยแต่ก็มานั่งคิดว่าคนเป็นแฟนกันมันต้องมีคำว่ากาลเทศะอยู่
เออ เออ
ใช่ไหม
เออ
มันก็มีประมาณนึงแต่ถ้าเขาสั่งเราอะ
ถ้าเราไม่ท
ถ้าเราไม่ทำเขาก็งอนเรานะ
เออ
เออก็ไป
เออ
ถ้างั้นไปสั่งมาเลยกันค่ะ
เอออายืนยันตรงนี้ว่ามันไม่ได้เป็น
ไปถามเขา
มันแค่คอนเทนต์
เหตุการณ์จริงเป็นคอนเทนต์เล่นๆ
ำเป็นคอนเทนต์
ใช
กั่น
จริงๆอ่ะถ้าเป็นไปได้อยากให้พี่เล็กตัดคลิปเบื้องหลังด้วยเขาหัวเราะสะใจ
อ๋อ ดูเสียหายไปเลย
เนี่ยเห็นไหมหนูเป็นผู้ถูกกระทำ
เออลองอีกลองอีกมาอีกอึบสะอึกฮึบ เอาเออเอาดิ
โอเค
พอแล้ว
เอา
แหละ
เดี๋ยวเขาด่า
โอเค
พอแล้ว
ต่อ
โอเคมันแกะ